สวัสดีนะทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วที่พวกเรานั้นได้ฆ่าพวกผึ้งมินดี้ตอนนี้กำลังหานมอยู่
เสร็จแล้ว
<coughs> เธอเอากาดมาเหรอแต่เร็วๆ ซึ่งในคลิปนี้พวกจะมี objective basic ฆ่าผึ้งยากเกินเราก็เลยจะเข้าไปในถ้ำเพื่อที่จะเอาไฟฉาย
สาย
เข้าไปในถ้ำขุดหินไปด้วยไง ได้ XP ง่ายดีเนาะใช่ไหม
ทำไมมันมืดตลอดเวลาเลย
ในถ้ำดิ
เพราะว่านี้ไงเพราะว่ามันฝนตกอยู่เฮ้ยเซอร์แสงไฟ โอ้ยเมื่อกี้กราฟิกมันยังน้อยอยู่เลยอ่ะฉันก็ปิดกราฟิกหมดแล้วเนี่ย
ทีนี้อันต่อไปที่เธออยากจะได้คือ Steel Pickaxe มาเก็บมาขุดเร็ว มาขุดเร็วได้ XP เยอะมาก มาขุดหินเร็ว
อ๋อเมื่อกี้ฉันก็แค่นี้
มาขุดหินกัน มาเร็วเธอมาไปขุดหิน
ฉันไม่กดอะไรถึงได้เป็นแบบนี้
เราไปขุดหินไป
ก็ได้
โอเค เราดูก่อน เราไปขุดตรงนี้มันดิ Adventurer's Code Adventurer Code เอามาจากไหนอะเราอยากได้อะ
ก็เขียนไปดี
เดี๋ยวนะ
Adventure Code
Land Adventurer ก็คือที่เราเจอเพราะว่ามินดี้กดไปตรงคราฟดิ เราเป็น The God Pickaxe คราวนี้กดเลื่อนลง มันจะมีชุดเกราะเลื่อนขึ้น มันจะมีชุดเกราะเนี้ยสำหรับเวล10อ่ะ ซึ่งชุดเกราะนี้ต้องใช้ Adventurer Code ถึงจะได้ นี่มินดี้ อ๋ออันนี้ต้องใช้25ทองโอเค นะ เธอไปขุดหินดิ ไปขุดหิน ไปขุดหินดิ
อ๋อฮะ
อันต่อไปที่เธออยากจะได้อะคือกดไปตรง tools เลื่อนขึ้นคืออันนี้ เธอต้องเอาอันนี้ เธอต้องมี steel ดูเองว่า craft ยังไง
โอเค
เออ craft ได้อะ
ฮะ เราจะดูกันว่ามันต้องเอาอะไรบ้าง เศษขนมปังโอเค เศษขนมปังมันต้องแคปกับอันนี้หรอ ต้องมีไม้ โอเคฉันออกไปเอาไม้แล้ว ฉันออกไปเอาไม้แล้วมันบักตลอดเลย ประตูทางออก
ซึ่งทุกคนใน part ที่แล้วพวกนั้นก็ได้ไปสำรวจ Cloudy Fields นะทุกคน
ไม้ ไปดีกว่า
เราขอดูก่อน เรารู้ว่านี้จะสปเราไม่เคย
อ๋อผลไม้
search มาก่อนว่า Studlands อ๋อ ทุกคนเกมนี้นั้นชื่อว่า Studlands ด้วยนะ ถ้าทุกคนอยากเล่นอะแต่เราไม่เคยดูมาก่อนเราไม่เคย search มาก่อนว่า Studlands All Armors แต่เราแค่สงสัยดิเราแค่สงสัยเราก็เลยจะพิมพ์ โอเค Studlands All Armors
ไหนอะหาไม้ไม่เจอ
เรื่อง อ๋อเรารู้แล้ว อ๋อไม่ได้ stub อะเห็นปะ
เนี่ย
ดูดิ stub อะเป็นแบบครึ่งต้นไม้
รู้แล้วหาอันนั้นอยู่
ก็น่าจะแล้วนะ
ทำไมไม้มันแหลกจังโดยที่
นั่นไงหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ตัด
ไปดูดิตรงหน้าถ้ำอาจจะมีก็ได้นะ อ๋อเธอยังขอดูก่อนเธอ
แล้วคงเธอโดนโจมตี
<laughs> ไม่เป็นไรมันแค่ผู้เล่นคนอื่น trolling เราขอดูก่อน ซึ่งเธอนั้น ครับขอดูครับ เธอจะครับอันนี้ใช่ไหม ซึ่งเธอนั้นไม่มี gold เธอมีไม้พอแล้วเธอมีไม้พอแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงไม้ล็อก
อ๋อ ไม้ล็อก
ไม้แบบล็อกเลยอะ ไม้แบบนั้นเลย
ดูก่อน
ไม่ในการคราฟอันนี้มันต้องใช้อันนี้
กระดาษ
ซึ่งอันนี้มันต้องใช้ล็อก
<coughs>
เห็นไหมฉันฉลาด
โอเค
โอ้ ย
เธอลองเลี้ยวซ้ายไปดิ เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอเคชัวร์นะว่ามันคือสาย เดินตรงไป
มีปะอ๋อใช่มินดี้จำได้ป่ะไอ้บอสตัวนั้นน่ะลองไปฆ่ากันไหม
ไม่เอา
ลองไปฆ่าไหม โอ้ยอันนี้ก้อนนี้ก้อนอย่าเปลืองเลือด
มันง่ายนะคุณ
ลองตอนมันระเบิดนะ เรามาอยู่เรามาอยู่รอเราก่อน นี่ขึ้นมาดูจากตรงนี้มาหาเราก่อนเราอยู่ตรงนี้มาเร็วเราเจอหีบสมบัติ เร็ว มันเปิดได้
โอเค
เปิดได้ไหมแต่ก่อนเราเคยเจอหีบสมบัติอันนึงนะ แล้วเรามันก็เปิดได้ขึ้นมาเร็ว <coughs> มาอีกด้านหนึ่งข้างหลัง โอเคจะโชว์เธออย่างหนึ่ง ดูวิวสิ
ที่
<laughs>
นักเขียน
สมบัติที่แท้จริงคือวิว <laughs> เราจะได้ดูไงว่าบอสนั่นไงไม้เจอแล้วข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้าวัดอะไปดิ ตรงใกล้ๆป้ายอะไปดิ
มันคือ
ไม้ไปเร็ว <coughs> ไม้ไปเกิดตรงนั้นได้ยังไง เนี่ย เจ๋งด้วย
ฮะ
เกมนี้ทุกอย่างหายากมากกดไปตรงคราฟอีกที่หนึ่งดิ
ขัดชอบ
คราฟกระดาษนะอย่าคราฟอันอื่นนะเธอก็มีหมายอ๋อกดคราฟอย่าคราฟอันอื่นโอเคครับ
Paper
คราวนี้กดไปที่อันนี้ อันนี้เธอ ได้ยัง
ต้องมีอันนี้ซึ่งอันนี้เอามาจาก
Iron Ore
ตัวอะไรไม่รู้
เดินขึ้นไม่มินดี้เธอต้องกลับไปเร็วมาเร็วกลับมา
อะไรคือ Iron Ore
ที่ถ้ำเร็ว กลับมาที่ถ้ำ ตามมา ถ้าเกิดมีเสียงเฟรดดี้ฟาสแบร์มาเร็วมาขุดตรงนี้นี่ไงมินดี้มาเร็ว
O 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 O
มาเร็วมา เร็ว
O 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 O
ตรงนี้มินดี้มาขุดเร็ว
นี่เหรอ Iron
นี่มา <coughs> มาครับยัง Iron Ore เธอได้ปะ ตอนเรามามินดี้ลองอันนี้บ้างมินดี้ลองอันนี้
ได้ละ
อันนี้ด้วยอีกอันนึง <coughs> เธอมีสองอันเอ๊ะสามอันมาเร็ว มาขุดอันนี้ ได้ปะ เธอได้แล้วครับอีกอันนึง ไม่ท้องไปตรงขามินดี้
กดผิด
มาครับอีกอันนึง อ๋อเธอได้แค่หนึ่งตามเรามาเร็วเจอแล้ว
ต้องมีสองอัน
<coughs> เดี๋ยวเราจอนี้เราคิดว่าที่ที่ดีที่สุดแล้วในเกมนี้คือถ้ำ เพราะทุกอย่างมันเบสิกในถ้ำอย่าเพิ่งโยน <coughs> ไปไปไปกดไปกดครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกจะได้ครบสี่
<coughs> ไปแช่นั้น
ปฏิโต ตา
ไปเหลืออยู่อีกอันนึงอันสุดท้าย โอ้ทองปะ นั่นปะตรงไหน สวย
อะไรเอ่ย ในคงทีตีท้องหมูเด้งของน้องคุงอะ
มามามาครับ What the เราไม่รู้
กดผิด อะไรไม่รู้ กดดิ
Refresh กด refresh เดี๋ยวกดไปที่อื่นอ่ะกดไปที่ item อื่น เออ <coughs> กดครับแล้วส่งมา มาเลยครับเลย ได้อันใหม่สวยใช่ดิ
ฉันเก่งเองอะแล้วคุณ
เราก็ช่วยเธอใช่ดิ งั้นเธอคงรออีกอยู่หนึ่งอีก1 ชั่วโมงหา ไม้อ่ะไปไปมันดีไปฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้กันลงไปในนี้
ฉันชอบคราฟมันสนุก
ลงมาตรงนี้นายบอกไม่ชอบตอนต้นเกมมาแล้ว
แต่ว่าฉัน
อันนี้ตอนเรา
คราฟมันอันนี้ดีให้ฉันคราฟเองแล้วมันจะสนุก
ไม่ไม่ไม่นี่ด่านไม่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 นี่
ว่าทำอะไรอ่ะเดิน
ทางไหนนะไปที่ลงไปข้างใต้ <coughs> ทางนี้เหรออ๋อเจอเจอ มาทุกคนมาคุยกับคนนี้ก่อนเรางงคนนี้ทำอะไร แมน เราเคยรวยมากแต่ว่าอย่างน้อยเรามี Strange Jewel Greedy Loser Leader คืออะไรไม่รู้แปล เขามี pickaxe โคตรเวอร์เลยอะ
จริง
แต่ที่ pickaxe ที่เรามีก็มีแค่ steel
ทำไมมาที่นี่อ่ะทำไมเราไม่ทำ quest อันนี้ที่มันจะให้โคมไฟอ่ะ
ก็ใช่ไงก็มาทำ quest ไง
เนี่ยเหรอ quest
เออ
อ๋อคืออันเนี้ย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่แต่แบบ หาสัตว์ประหลาดอะต้องมาทางนี้เจอใหม่เจอใหม่อันใหม่ไม่ใช่ทางลงไป เจอใหม่ อย่าเพิ่ง อ๋อน้ำหมอน้ำหมอ
เราไปไม่ได้โอ้ไปได้
เฮ้ย
น่ากลัวเหมือนท่อหนู
เฮ้ย
ตุนโอตุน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 
มาแล้วมาแล้ว
ตุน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 
เออตัวอะไรอ่ะ อ่ะ ช่วยหน่อย
ฉันกลัวแมงมุม
<coughs> ช่วยเราหน่อยมินเด้ช่วยเราหน่อย
หนีขึ้นมากดขึ้นมา เดินขึ้นมานะคง
จัดการมันฆ่ามันมินเด้ถ้าเราไม่ฆ่ามันมันก็จะตามมาเรื่อยๆฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันช่วยเราหน่อย เออ เนี่ยถ้ามีสัตว์ประหลาดทุกตัวที่ต้องการ ไม่ไม่ไม่อย่า กลับไปไม่ได้แหละกลับขึ้นไปไม่ได้แล้วเมื่อลงไปฆ่าแมงมุมกันเถอะเชื่อเราเราจะได้ชุดเกราะโคตรดีเออน่าเกลียดอ่ะ
ฉันกลัวคลาสนะ
เฮ้ยได้อะไร เอาเรามาเอามาแล้ว นี่ตรงเนี้ยต้องฆ่าพวกนี้สำหรับ quest อะ
ไม่ได้อะไร
no choice แต่จะต้องฆ่าพวกแมงมุมกับพวกนักขุดเหมืองมาเร็ว อ๋อพวกนี้มากวนนักขุดมือขุดเหมือง นักขุดเหมืองอะ
Miner.
อันนี้ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่หิน
There's a miner.
มาขุด Oops โทษที เนี่ยแมงมุมแมงมุม ว้า
แมงมุมยักษ์อะเป็นฉันข้ามมันไม่ได้หรอก ใกล้ตุยเดียว
จัดการมันได้
ใกล้ตุยเดียว
เธอได้ปะเลื่อนลง
ได้
เลื่อนลงเราต้องดูบางครั้งมันได้พี่จะไม่ได้ โอเคได้เนาะตัวนี้มันเนี่ย
ใกล้ตุยแล้ว
ช่วยเรา ไม่เป็นไรจัดการมันไป เดี๋ยวเราจะได้ไป
หลบมานะโคง
กลับไปที่ด่าน สวย
ฆ่าแมงมุมอีก
เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนตอนนั้นละ
ไม่แค่แบบนี้เอง
กลับไปแล้ว speedrun กลับไปอันนี้ตามเรามาแล้วไปกันแล้วมันนี่แล้ว มันนี่มาแล้ว
24 นาทีแล้ว
ไม่ มันนี่มาแล้ว
ไม่ก็นับจาก
มันนี่มาแล้ว
คลิปนั้นไง
ไม่มันเด้มันคนละไม่ได้บอก
บอกว่า20 นาที
มาแล้วมาแล้ว
แต่เธอบอก
มันนี่ตามเรามาแล้ว ชุดก้อนในเกมนี้มีน้อยอ่ะ ชุดก้อนในเกมนี้มีแค่
โอ้มีหนุ่ย
มีแค่ ชุดเกราะ OP อันหนึ่งเยอะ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 เราแค่เปิดข้ามชุดเกราะบางอัน แฟมิลี่รีบกลับไปเร็ว เร็ว
น้ำ
เอามา ลงมา ถ้าเราอยากได้ lantern เราต้องได้ในคลิปนี้ต่อ
หยุด
แล้วทางนี้
ของ
โอ้ my god ต้องกลับไปแก้แค้นพวกนั้น อ๋อเธออยู่ไหนอะมาแล้ว เฮ้ย มาดิ มาเลยมาเลย แยกย้ายกันอ๋อไม่ช่วยกันดีกว่า
แยกย้ายเนาะโอเค
ไม่ช่วยเราหน่อย เราจัดการละ ค่ะแมงมุมไม่ได้แมงมุมแมงมุมสำคัญสุดแมงมุมที่ฆ่าเรานี่จัดการมันแก้แค้น
แก้แค้น โอ้ยแต่ว่าตั้ง20 ครั้ง
<coughs> ไม่แมงมุมอีก2ตัวมาเร็วไอตัวเนี้ย20ตัวมาเร็ว
อ๋อ
ได้ทำกัน เฮ้ยเราได้ torch นี่เราได้ของอ่ะ <coughs> ดีเราได้ torch แล้ว ดูนี่นะดูนี่นะ เพราะไม่ต้องการมี lantern แล้ว
เย้
แต่ lantern ก็ดีกว่า torch อะทำ quest ต่อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่เพราะต้องทำ quest เพราะยังไง lantern ก็ดีกว่า torch มาเร็ว <coughs> torch มันไม่พอหรอกนี่ทำแบบเนี้ย ไปไปไปตอนนี้ อีกเราอยู่แค่สองเลเวลตามลงมาเร็ว จะโดนขี่เหรอตัวสุดท้ายมาเร็ว ตัวสุดท้ายเพื่อจะได้จบ suffering โอเคไปไม่ได้ขึ้นมาเร็ว เออสงสัยเราทำ damage ไม่ค่อยเยอะกับผึ้งมั้ง เอ้ยหมายถึงเราทำ damage เยอะกับผึ้งตัวนี้ไม่ได้ตัวต่อไปมาเร็ว ตัวนั้น
ที่ไหน
ไม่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 
อยากลองลงไปอ่ะนะครู
คลิปหน้า ไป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 
อยากคิดนี้เลยพูดจะใกล้
ไม่ดีอย่า คอนเทนต์มาเร็ว มันไม่ก็ไม่ต้องเจอเลยไปไปไป
โอ้ย
พอมันนี่เราด้วย แน่อีกตัวหนึ่งอ่ะ ไปไปไป อ๋อตัวต่อไปสำหรับ quest น่าจะต้องลงไปในหลุมอะมินดี้ reset เธอ <coughs> เลือดแบบนี้ไม่พอหรอก
อ๋อ
<coughs> reset เถอะเชื่อเราขอร้อง นะขอร้อง
ต้องวิ่งกลับมาอีกเหรอ
โอ้นิดเดียวไง
I hate it เธอจะปิดแล้วให้เรา เลยอ่ะ
ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย